คนที่เกิดราศีพิจิกค่ะ ในเดือนตุลาคม 2568 นี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบให้5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 10 เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ 8 ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ ใบที่4ค่ะ ราชินีพระจันทร์ค่ะ ใบที่5ค่ะ The World ค่ะ คนที่เกิดราศีพฤศจิกนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2568 นี้นะคะ การเงินของคุณดีๆมากๆนะคะ บางคนได้โชคได้ลาภนะคะ ในช่วงเวลานี้หรือลงทุนอะไรมาก็ได้กำไรนะคะ แต่คุณมีงานรัดตัวนะคะ หรือมีความยุ่งมากนะคะทำให้ไม่มีเวลาให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าต้องพัดพลาดห่างเหินจากคนที่คุณรัก ไม่มีเวลาได้คุยกัน ไม่มีเวลาได้เจอกันนะคะ ต้องพยายามทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ แล้วคุณจะไม่มีปัญหากันนะคะ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะดีแล้วก็ดีมากๆนะคะ คุณจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ได้ค่ะแต่ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ที่ฉุนเฉียวได้ง่ายหงุดหงิดได้ง่ายในช่วงเวลานี้นะคะ โดยเฉพาะ หงุดหงิดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณมีความรู้สึก เครียดหรือว่าหงุดหงิดนะคะ แต่คุณไม่มีปัญหาทางด้านของการเงินนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คุณก็จะพบความสำเร็จนะคะ มีความสุขในสิ่งที่คุณได้ทำนะคะ หรือว่าจะมีโชคหรือว่ามีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีพฤศจิกทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ